PREWER SHOP ร้านรับปั๊ม ไอ ดี เกม Roblox ราคากันเอง สามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ แง่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมพีพีเวอร์เนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ map Blox Piece นั่นเองนะครับใช่ไหมวะเฮ้ยไม่ใช่ดิ King Piece นะครับผมในเกม Roblox นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวผลปีศาจมังกรนะครับเป็นรหัสของน้องเป้นั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าน้องเป้มีช่องนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับโอเค ถ้าไม่มีช่องก็คือไม่ไม่ขึ้นนะครับโอ้โหน้องเป้คือเลเวลเต็มเลยนะครับผมมาดู stat กันดีกว่านะครับน้องเป้โอ้โห stat สุดยอดเลยนะครับผม Defense Max นะครับผม สองพันห้าร้อย นะครับ melee ห้าร้อย โอ้โหน้องเขาไม่เน้น melee นะครับน้องเขาเน้นอ่า Defense แล้วก็ดาบแล้วก็พลังของผลปีศาจนะครับผมมาดูกันเลยนะครับว่าน้องเขาโหดขนาดไหนโอ้โหมีขาดำซันจินะครับมี Black Leg นะครับผมนี่ก็ท่าเตะนี่ flame เท่จัดนะครับผมแต่เราไม่ได้มารีวิวท่าเตะนะครับเราจะมารีวิวผลปีศาจมังกรนั่นเองนะครับเป็นผลที่ใหม่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับหรือเปล่าวะน่าจะใหม่ที่สุดแหละผมก็ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นนะครับผมเป็นแบบผลที่ โอ พี ที่สุดนะครับเท่าที่ น่าจะใช่นะครับผมโอเค skill แรกนะครับเป็น skill Z นะครับใช้ค่า stat นะครับศูนย์นะครับผมแล้วก็ชื่อท่ามีชื่อว่า transform นะครับไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับผม แปลงร่างเป็นมังกรนั่นเองนะครับโอ้ยทำไมหัวทิ่มอย่างนี้นะ <laughs> ทำไม มังกรหัวทิ่มอย่างนี้วะเดี๋ยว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 เอาใหม่นะครับผม เมื่อกี้มังกรหัวทิ่มนะครับดูน้องเขาแต่งตัวเป็นมังกรด้วยนะครับผมอย่างเท่เลยนี่โอ้โหอย่างเท่เท่จัดนะครับดูหน้าตาของน้องเขานะครับโอ้โห เท่มากนะครับผมน้องเขาน่าจะเติมเยอะนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นลูกแคนใน Discord นะเป็นน้องรักของพี่เองนะครับน้องๆไอ้กดนี่แปลงร่างเป็นมังกรโหติดคืออีกแล้ว อะไรเนี่ยแล้วก็กด X X เป็นบินนะครับโอเคเห็นไหม skill X เป็น skill บินนะครับผมใช้อ่าค่า stat หนึ่งนะครับดู เลื้อยไปนะครับเหมือนเหมือนงูนะครับดูเลื้อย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 นะครับแต่มัน แต่ผมไม่เห็นหน้าตาว่ะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นไหมมังกร ของเป็นตัวไคโดนะครับผลของไคโดนั่นเองนะครับผมดูดิเขาเลื้อยนะครับเท่มากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่า C นะครับไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับคือ ผลมังกรมันต้องแปลงร่างเป็นมังกรก่อนครับก่อนที่จะใช้ skill ได้นะเท่าที่ผมรู้นะครับทุกคนดูมีอะไรมีออร่าดำๆด้วยนะครับทุกคน skill C นะครับ skill รถอะไรเนี่ยใช้ค่า stat หนึ่งร้อยนะครับผมลองดู เป็นการชาร์จพลังเสียงนะครับแล้วก็อืมร้องไปโอ้โห แตกเลยนะครับพวกนี้แตกไปเลยนะครับผมอืมก็ถือว่าแรงนะครับใช้ได้เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวเราลองมาดูกันใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวมาเกณฑ์ผู้เล่นใหม่นะครับดูชาร์จไป ชาร์จดิชาร์จอืด บูมโอ้โหระเบิดเป็นระเบิดพลังเสียงนะผมตายหมดเลยนะโอเคเรามาดู skill V นะครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill Blaze ประมาณนี้ใช้ค่า stat หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมรีวิวแรกๆก็ใช้ได้นะครับผมโอเค skill Blaze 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 อะไรสักอย่างนี่แหละครับโอเคกดไปเลยเป็นอะไร ชาร์จเอ้ยเป็นปล่อยลูกไฟนะครับ ปล่อยลูกไฟออกจากตัวดูดู ออกจากหัวนะครับ ลูกไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง cooldown ใหม่ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันใหม่นะครับผม skill V ไปใส่พวก ตัวกระจอกเลยนี่บุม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 โอ้โห โอ้ตายตายเรียบครับผม ถือว่าเป็นผลปีศาจที่ดีอีกผลหนึ่งเลยนะครับผมโอเค เป็นแบบระดับน่าจะเป็นระดับสูงสุดนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันคือระดับอะไรนะเพราะผมก็ไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นนะครับผมอันนี้เป็นรหัสน้องเขานะครับน้องเขาให้มารีวิวให้นะครับผมโอเค skill ต่อไปนะครับ skill B นะครับใช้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 ที่อะไรเออใช้ค่า stat สองร้อยนะครับผมเป็นชื่อว่า Beast หรืออะไรนี่แหละผมก็ไม่รู้เป็นกดตัว V นะครับลองดูเป็นอะไร โอ้โหเป็นชาร์จเสียงขามีขามี โอ้โหครับดูดิดูดิ อุ้ยมันสามารถควบคุมได้ด้วยนะครับดูมันเป็นการพ่นพ่นเสียงออกไปนะครับเป็นเหมือนพ่นเลเซอร์นะครับแบบ รุนแรงมากนะครับท่านี้จะรุนแรงที่สุดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปดูอ่า damage เข้าเท่าไหร่นะเดี๋ยวได้นะโอเคอันนี้น้องเขาอัพเต็มแล้วแล้วมันเด้าเด้าเด้าพื้น <laughs> แล้วปากมันเด้าพื้นโอเค นี่ไงเออชาร์จเฮ้ยอันนี้มัน skill skill V กดผิดทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง skill B นะครับ ฮึด ชาร์จชาร์จชาร์จแล้วก็ ปล่อยอู้ โหดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเท่าไหร่เฮ้ยฉีดมั่วฉีดมั่วฉีดตัวเลยโอเค <laughs> คือมันแบบ แรงนะครับแล้วก็ ก่อนจะใช้เนี่ยครับมันต้องชาร์จด้วยนะครับคือมันแบบ น่าจะมันแบบไม่รวดเร็วครับมันช้าเกินนะครับผมแต่มันรุนแรงมากนะครับถึงช้าจะ แต่รุนแรงนะครับผมดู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 ใหม่นะครับมันในผมผมกดไปแล้วอือชาร์จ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 รอรวมพลังแล้วก็ฉีดบูมไปแล้วก็สามารถควบคุมได้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะเลิกอ่าเห็นไหมแป๊บเดียวนะประมาณห้าวิหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองมา combo เลย <laughs> ผมก็ combo ไม่เป็นหรอกโอเค พ่นไฟเออพ่นไฟอะไรพ่นไฟไป บุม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  แล้วอีใช้ได้ใช้ได้ skill C เออระเบิดเสียง เออบูมโอ้ อืม อืมใช้ได้โอเค skill ต่อไป skill B skill สุดท้าย ultimate ปิ้ว อุ้ยได้ไกลพอสมควรนะครับผมก็มีเท่านี้นะการรีฟิลของผมนะสำหรับผลมังกรนะแบบหน้าแบบ <laughs> ยิ้มแฉ่งนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับเฮ้ยผมลองผมลืมสังเกตนะครับมันมีแขนด้วยนะครับทุกคนดู แขนของใครดูนั่นเองนะครับโอ้โหเท่จัดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับปีเบอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย